กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ กับผมนายบัญชาเดชเจริญศิริกุลนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคท้องที่ไทยแบบบัญชีรายชื่อครับ กับผมขออภิปรายสรุปผลการดำเนินงานแผนปฏิบัติการปฏิรูปประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ครับ ผมมีข้อสังเกตดังนี้ครับผมมี สี่ห้า ประเด็นนะครับประเด็นที่หนึ่งนะครับในหน้าสิบเจ็ดนะครับคำว่า พระมหากษัตริย์จะดำเนินการแก้ไขให้ถูกต้องอย่างไรนะครับอยู่ในเอกสารหน้าสิบเจ็ดนะครับ เพราะว่าเป็นเป็นคำที่ ทุกคนต้องให้ความเคารพนะครับแต่ปรากฏว่าในในเอกสารนะครับ มีคำที่ไม่ถูกต้องนิดนึงครับฝาก ช่วยดำเนินการแก้ไขฝากผ่านท่านสภาด้วยนะประธานสภาด้วยนะครับ ส่วนประเด็นที่สองนะครับ ที่ระบุว่าเยาวชนกลุ่มเป้าหมาย ทั่วประเทศจำนวนห้าสิบจังหวัดนะครับได้รับการปลูกฝังจิตสำนึก ความสามัคคีและการส่งเสริมการปรองดองของคนในชาตินะครับ มีจำนวนผู้เข้าร่วมโครงการเพียง ห้าพันสี่ร้อยสิบ คน ผมเห็นว่ากลุ่มเป้าหมายน้อยมากนะครับ ผู้รับผิดชอบมีมีแผนดำเนินการโครงการให้ควบคุมทั่วประเทศอย่างไรครับในจังหวัดนครสวรรค์ของผมได้รับดำเนินการโครงการไปแล้วหรือยังเมื่อไหร่นะครับ ประเด็นที่สามนะครับ แนวทางการปฏิรูป การเรียนการสอนในเรื่องของวิชาการกฎหมายนะครับที่ระบุในรายงาน ยังไม่แสดงความคืบหน้าชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับ ขอสอบถามว่ามีการ ดำเนินการแล้วเสร็จเชิง รูปธรรมเมื่อใดนะครับ ประเด็นที่สี่นะครับหน้าที่หนึ่งร้อยนะครับ การสร้าง และการพัฒนา ชาวนาปราดเปรื่องนะครับจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด รายนะครับ ตามเป้าหมายกำหนดไว้กี่รายนะครับ เน้นความรู้ด้านใดมาก ในเรื่องการเพิ่ม ผลผลิตต่อไร่ต่อการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มมูลค่าถ้ามีนะครับเพราะในเอกสารไม่มีนะครับผลสัมฤทธิ์ มีอย่างไรบ้างนะครับเพียงเขียนไว้กว้างๆนะครับไม่ได้สรุปแล้วก็ชี้แจงมา สักเท่าไหร่นะครับ ในส่วนการขยายพื้นที่ของชลประทานนะครับในการเกษตร มีน้ำใช้สำหรับการผลิตการเกษตรอย่างเหมาะสมและเพียงพอทั่วถึง และเป็นธรรม จากพื้นที่เป้าหมายนะครับสอง ยี่สิบเจ็ด จุดสี่ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่เจ็ด ล้านไร่นะครับในพื้นที่ชลประทานที่เพิ่มขึ้น หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันสี่ร้อย ไร่ขอสอบถามว่าตามแผนจะ ใช้ระยะเวลากี่ปี มีแผนแนวคิดในการใช้ ชลประทานแบบท่อเพื่อประหยัดการซึมน้ำลงดินได้หรือไม่ และในจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดใกล้เคียงมีแผนดำเนินการ ในปีใดจังหวัดไหนบ้างครับเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้แจ้งในรายงานเช่น ในจังหวัดนครสวรรค์ ของจังหวัดผมเนี่ยซึ่งเขตนอกเขต ชลประทานนะครับ ในระหว่างถนนสายสิบเอ็ดนะครับเส้นอินบุรี ไปถึงพิษณุโลกวังทองนะครับซึ่งซึ่งเป็นเขต นอกชลประทานนะครับซึ่ง ในขณะนี้เนี่ย พืชผลทางการเกษตรเนี่ย ได้ยืนต้นตาย ไปมากแล้วนะฮะ เพราะว่า ในราคาสินค้าข้าวตอนนี้ก็ถือว่าราคาดีในในเรื่องของนาปังนะครับตันหนึ่งประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ชาวนาก็ดีใจนะครับแต่ว่า มีความกังวลใจหลังจากนี้ อีก สองสาม เดือนเนี่ยผลผลิตของข้าวนาปีของข้าวโพดมันและอ้อยเนี่ย กำลังจะ ถึงฤดูเก็บเกี่ยว แต่ตอนนี้แล้งมากนะครับฝนตกบ่อยแต่ตกแบบเหมือนพรมน้ำมนต์ฮะน้ำไม่ไหล ซึ่งผลการผลิตเนี่ยจะเสียหายมากเลยในในโซนลุ่มเจ้าพระยานะครับโซนเพชรบูรณ์พิษณุโลกลงมา เสียหาย หลายหมื่นไร่นะฮะหลักหลักเป็นแสนไร่เลยนะครับ ก็ฝากเรียนผ่านท่านประธานนะครับตอนนี้ ในแผนพัฒนาประเทศเนี่ย ในขณะนี้ตอนตอนนี้ยังไม่มีการดำเนินการเรื่อง เรื่องฝนหลวงเลยฮะฝนหลวงที่จังหวัดนครสวรรค์ตอนนี้ผม เครื่องบินเนี่ยได้จอดรองบประมาณนะครับที่จะขึ้นบินทำฝนเทียมให้พี่น้องประชาชนในในเขตพื้นที่ในหลายๆจังหวัดในโซนโซนภาคเหนือนะครับต้อง ฝากกลับเรียนท่านประธานไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยนะครับตอนนี้เครื่องบินพร้อมครับ แต่ไม่มีงบประมาณที่จะบินขึ้นทำฝนเทียม ให้พี่น้องประชาชนเพื่อให้ผลการ ผลิตทางการเกษตรเนี่ย ได้เก็บเกี่ยวทันฤดูกาลนะครับผมขอฝากท่านประธานผ่านถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยครับขอบคุณครับ